สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสุ่มลัคกี้สปินกันค่ะ แบบ3,000 เพชรนะคะ กับ 4,000 เพชรนะคะ ก็ LINE Pay อัปเดตใหม่นะ ก็ งบนะคะ เรามีแค่ 11,000 บาทนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะสุ่มได้อะไร เข้าที่อีเวนต์เลยนะคะ เราจะสุ่มแบบ 3,000 หรือว่า 4,000 ก่อนดี เราจะสุ่มแบบ 4,000 ก่อนเลยละกันนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกันเนาะ อุ้ย เราต้องลองหมุนๆดูนะคะ เผื่อจะได้อะไรดีๆ อู้เกือบแล้วอีกนิดเดียวเองอะ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันก่อนดีกว่า เรายังไม่ได้ดูไอเทมเลยนะคะ อู้หู เดี๋ยวนะ เดี๋ยว สูงสุด 80,000 เพชร กำรูปมันไม่ขึ้นอะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คืออะไร กลายมาเป็นผู้หญิง อันนี้หู อันนี้หู อันนี้ หู แล้วดูดิ ไอเทมเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองหมุนๆหน่อย โอ้ย หมุนให้ได้ดีๆหน่อยนะคะ อุ๊ปส์หมุนเล่น เอ้ย สุ่มเลยนะ ไปเลย <gasps> อ้าว my god โอ้ my god ได้ของตกแต่งนะคะ แต่ว่าเป็นหายากมากๆ แต่เสียดายนิดนึงนะ คือน่าจะได้หูกวางอะ่ะ แต่แล้วอันนี้เป็นแค่ตอทอนะคะ แค่เอามาสุ่มเล่นเฉยๆ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มแบบ 3,000 ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันเลยค่ะ ไอเทมก็มีอันนี้ หู เดี๋ยวไล่จากหูมาดีกว่า อันนี้หูเหมือนกัน แล้วก็เป็นหู อันนี้ชอบอันนี้ที่สุดนะ หูนี้น่ารักดี อันนี้ก็เป็นหนูแฮมสเตอร์วิ่งนะคะ อันนี้เหรอ ก็เป็นอะไรไม่รู้อะเป็นเหมือนกับเป็น อะไรนะ หนูแฮมสเตอร์กลายมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ผู้หญิงปะ กลายมาเป็นผู้หญิงนะคะ มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ โทษที เดี๋ยวเราลอง หมุนๆเล่นๆกันก่อนนะคะ อยากได้ 70,000 อะ ถ้าได้ 70,000 จะเอามาเล่นเลยนะ อุ้ย ไม่เอาอะ อุ้ย เมื่อกี้ไม่ได้หมุนเลยนะเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มเลยแล้วกันนะ ไม่รอแล้ว ได้อะไร โอ้ยได้ไอเทมอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกรอบ เดี๋ยวหมุนอีกรอบ อีกรอบ อุ้ย โอเค ลองหมุนไหม โอเคค่ะ เมื่อกี้ก็มีปัญหานิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ก็แอบมาหมุนเล่นๆแล้วนะ มันก็ได้แต่แบบ rare item แล้วก็ 10,000 เพชร แล้วก็ ไอเทมนะคะ มันจะได้ประมาณนี้ เราก็ช่างมันเถอะ เริ่มเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้มันอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน เริ่มเลย ไม่รู้ว่าจะได้อะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว my god นี่นะคะ ก็ได้แต่ของตกแต่งนะคะ แต่ว่าสูตรก็ใช้ มันก็น่าจะใช้ได้นะ ลองไปทำกันดูนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้ามีสูตรใหม่ๆมาเดี๋ยวก็จะมารีวิวนะ บ๊ายบาย